สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆนะคะ ประจำเดือนมีนาคมค่ะสำหรับชาวลัคนามังกรหรือราศีมังกรนะคะ ช่องของนารายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถึงวันที่ สิบแปด นะคะ มกราคมนะคะสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในลัคนามังกรหรือราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะจ๊ะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนานาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างคลิปก็ลองไปทำตามดูเนาะซึ่งช่องของนารานะคะจะยึดลัคนาเป็นหลักนะจ๊ะที่รักเนาะการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตให้ใหม่แบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยเนาะ การอ่านดวงของช่องนารานะคะจะเป็นการอ่านดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดไพ่ทาโรต์ประกอบอีกทีนึงเนาะเรามาดูในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซึ่งในเดือนนี้นะคะนาราจะตัดดวงเข้าเดือนมีนาคมค่อนข้างเร็วเนาะนอกจากว่าดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่เดือน ราศีมีนตั้งแต่สิบแปดกุมภาพันธ์มาแล้วเพราะฉะนั้นดวงเดือนมีนาคมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่สิบแปดนะคะ อืมสิบแปด กุมภาพันธ์นะคะวันที่สามสิบถึงวันที่สามสิบมกราคมถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะหลายๆคู่ความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นในลักษณะที่ต้องห่างกันออกไปนะคะหรือเป็นในลักษณะที่พูดคุยกันน้อยลงจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของคนโสดนะคะเป็นจังหวะเวลาที่มีคนเข้ามานะเข้ามาเยอะนะอืมเข้ามาให้เลือกเยอะเลยแหละนะคะแต่จะเป็นจังหวะเวลาที่นารากำลังจะบอกว่าปีนี้ชาวลัคนามังกรราศีมังกรเป็นจังหวะเวลาที่ไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของหาเงินการสร้างรายได้ความมั่นคงให้กับตัวเองซะมากกว่านะนารามองว่าแบบนี้นะคะส่วนคนที่เข้ามาอาจจะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินขนมกินขนมหวานกรุบกริบไปนะเออเป็นแบบนั้นจะดีกว่านะสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวนะคะ ดาวนะคะหนึ่ง สอง สามดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเดือนที่สามนะคะประมาณวันที่นะคะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคนโสดมีโอกาสมากๆนะคะที่จะพบรักจากการ take course ระยะสั้นๆนะคะ take course จากการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะหรือการที่นะคะมีเพื่อนแนะนำมาให้นะคะหรือพบเจอจากอ่าสสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้นะเออเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ อ่าสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนที่สองของคุณนะจะเป็นจังหวะเวลาที่ คุณจะไม่ค่อยไปสนใจในเรื่อง ในเรื่องของคนรักคู่ครองหรือตัวคุณเองแหละเลือกที่จะเดินถอยออกมานะสำหรับคู่ที่มีประเด็นหรือเป็นจังหวะเวลาที่มีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรดีอะ อืมสิบแปดบวกก็ได้นะเออแล้วก็เรื่องของเอ่อ การเงินนะคะนั่นจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะจะนำมาซึ่งความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็นำมาซึ่งความแบบมีปากเสียงกันก็ได้แล้วก็ดาวอังคารนะซึ่งมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ดาวอังคารนะคะซึ่งอยู่ในเรือนที่ห้าเนี่ยมันทำมุมมาถึงดาวพุธนะคะ เอ๊ะทำมุมมาถึงดาวศุกร์นะคะนี่เห็นไหมทำมุมมาถึงดาวอาทิตย์ทำมุมมาถึงดาว ศุกร์ทำมุมมาถึงเนี่ยนะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นจังหวะเวลาถ้ามีคนเข้ามานะ หรือตัวคุณเองนะเป็นจังหวะที่จะมีคนเข้ามาก็ได้ ถ้าไม่ใช่คู่เราก็ไม่ต้องเอาเข้ามานะจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะดึงดึงดูดและมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือตัวคุณเองนั่นแหละไขว้เขวเองนะลัคนามังกรราศีมังกรอยากจะให้หนักแน่นนิดนึงมันเป็นช่วงทดสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่นะสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรนะคะนารามองว่าเป็นจังหวะเวลาที่ไปวางแผนในเรื่องของอาจจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะหรือวางแผนเก็บเงินร่วมกันซับเป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้คู่ของคุณเนี่ยหรือตัวคุณเองจะมีสภาวะที่ค่อนข้างหงุดหงิดคู่พูดอะไรแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจหรือคู่เราไม่มีความโรแมนติกไม่มีความหวานให้เราเลยอาจจะเป็นปัญหากันแล้วทำให้หงุดหงิดใจกันอันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังน้องคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะมีนะฟูมูลในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรือนที่เก้านะอืมมันจะเป็นในลักษณะของบางคนนะคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอาจจะ มีข่าวดีนะคะแต่งงานมั่นหมายก็ได้เนาะสำหรับบางคนนะคะแล้วมี New Moon ใน Pisces บางคนคนโสดโดยเฉพาะคนโสดเนาะมีโอกาสที่จะเจอเจอใครสักคนนำมาซึ่งความรักความโรแมนติกก็ได้นะคะเจอจากการเดินทางระยะใกล้ๆเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเจอเจอจากการไป take course ระยะสั้นๆเจอนะคะเจอจาก ที่ญาตินะคะแนะนำมาให้พี่น้องแนะนำมาให้ก็มีโอกาสที่จะเจอเจอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาวอังคารมันจะย้ายเข้าสู่นะคะราศีเมถุนนะคะวันที่สามนะคะวันที่สาม สามมีนาคมนะคะนี่ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนจะเป็นเรือนที่หกซะมากกว่าเนาะอืมจะเป็นจังหวะเวลานั้นเดี๋ยวนาราไปอ่านดวงของการงานการเงินทีหลังเนาะอ่านเน้นเรื่องความรักก่อนนะคะความรักเนี่ยดาวพุธมันเดินถอยหลังอยู่เมื่อมันเดินหน้านะหลายๆคู่มีโอกาสที่พี่ขาจะมีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ไหมมี แต่ช่วงนี้นาราว่ามันจะมีคนเก่ากลับมาวนเวียนอยู่แล้วแหละนะคะสำหรับบางคนนะจะมีคนเก่าๆที่ไม่ได้คุยกันนานหรือมีปัญหากันเนี่ยช่วงก่อนวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์มีโอกาสที่จะกลับมาวนเวียนเพื่อให้ได้ปรับปรุงแก้ไขปรับความเข้าใจกันและเมื่อดาวพุธเดินหน้าถ้าเขายังอยู่ก็คืออยู่กันไปเลยค่ะก็คือปรับความเข้าใจกันได้ take action ต่อกันได้นะคะไม่ต้องกังวลซึ่งจะบอกว่าดาวพุธไม่ได้เดินถอยหลังแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวของปีนี้ถอยหลังถึงสามครั้งของปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะให้เป็นในลักษณะที่คุยคุยกันแบบไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมากนะคะอยู่กับปัจจุบันนะคะจะดีนะคะสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวเดี๋ยวเราไปดูไพ่นะว่าไพ่จะมาเป็นอย่างไรนะคะ อืม เห็นไหม มันเรื่อยๆอ่ะ มังกรเห็นไหม การเงินซะมากกว่า มีการเริ่มต้นใหม่นะ มี New Moon ขึ้นมานะคะ เออ บางคนจบความรักความสัมพันธ์ไปแบบปุบปับกระทันหันนะคะ นี่มีไพ่แห่งการทะเลาะมาแล้วเห็นไหม สำดาบนะคะ The Hangman อืม มีสภาวะหยุดนิ่งเงียบไป The Moon โอเค ก็สอดคล้องกับดวงดาว แต่มันจะมาขยายดวงดาวนะ ไพ่เนาะ อืม ที่ผ่านมาชาวลัคนามังกรราศีมังกรบางคู่นะ มีบางสิ่งบางอย่างจบไปแบบปุบปับกระทันหัน เห็นได้ชัดนะคะ บางคนอาจจะดีลคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ และสภาวะปัจจุบันเป็นยังไง ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ ก็เรื่อยๆนะคะ แต่ถามว่ายังมีความเจ็บเสียใจอยู่ไหม ก็ยังเจ็บและเสียใจอยู่แหละ แต่คุณทำยังไง คุณเป็นคนที่ move on ได้เร็วอะมังกรนะ เป็นคนที่คุณรู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตคุณมากกว่า ถามว่ารักไหมรักนะ แต่คุณเลือกที่จะรักตัวเองมากกว่านะ ชาวมังกรนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ ไอ้สำหรับคนโสดนะ มี energy ของคนธาตุลมนะ อืม เมถุนตุลกุมเข้ามานะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้เข้ามาในชีวิตของคุณนะตอนนี้ หรือได้เป็นจังหวะเวลาได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์หรือได้พูดคุยกันอยู่ แล้วถามว่ามันมันถึงขั้นชัดเจนยังนารามองว่าคนโสดเนี่ยคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุยนะ ยังไม่มีใครชัดเจนสักคนหรือตัวคุณเองไม่ชัดเจน เป็นสภาวะแบบนี้เลยนะ อืม เป็นสภาวะที่บางบางคนนะเข้ามาคุยคนเก่ากลับมาด้วยนะ กลับมาวนเวียนกลับมาแล้วเป็นไงก็เหมือนเดิม กลับมาก็มามาไปไปเหมือนเดิมก็ได้นะสำหรับบางคนเนาะนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นจังหวะเวลาที่นาราบอกแหละ อาจจะเป็นไปเรื่อยๆ วางแผนเก็บเงินเก็บทองนะคะ วางแผนสร้างอนาคตเพื่อเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่ามันจะมีสภาวะที่คู่ทำให้เครียดและวิตกกังวลอยู่นะ เนี่ยมี The Hangman ขึ้นมา มีเรื่องทำให้ต้องคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน มีไพ่ The Moon เข้ามาเนี่ย นารากำลังจะบอกว่าบางทีมันเป็นด้วยอารมณ์ของเราเนาะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไร The Moon เข้ามากำลังจะมาบอกว่าบางทีความรักความสัมพันธ์เนี่ยมัวแต่ไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินเนี่ยมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมันไม่มีความหวานไม่มีความโรแมนติกแล้ว The Moon กำลังจะมาบอกว่าให้พากันไปเที่ยวไหมถึงเวลาที่นะคะต้องไปสร้างความรักความความโรแมนติกด้วยกันแล้วนะคะไปสถานที่ที่ใกล้น้ำไหมนะคะอืมไปในลักษณะแบบนี้ไปสานไปสานสัมพันธ์กันนิดนึงเนาะความคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนี่ยนะคะนาราอยากจะให้นะคะความรักความสัมพันธ์กลับมาหวานและโรแมนติกเหมือนเดิมนะคะชวนกันเดินทางไปท่องเที่ยวซึ่งนะคะมันมี energy ของการเดินทางอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วนะอืมไปได้นะจ๊ะไปเติมความหวานให้กันหน่อยนะนาราจะเน้นคนที่มีคู่ที่มีประเด็นกันแล้วกัน มันจะเป็นสภาวะหยุดนิ่งหยุดเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ดีก็นิ่งไปมามาหายหายหรือคุยน้อยลงนะให้รอช่วงดาวพุธเดินหน้าไปก่อนหลังวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์หลายๆอย่างมันจะดีขึ้นมีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันได้หรือบางคนจบไปแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งพบรักจากการเดินทางนะคะอืมพบรักจากการไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะพบรักจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะแต่ว่าอยากจะให้นะคะอยู่ในจังหวะเวลาที่ถ้ามีใครเข้ามาเดี๋ยวแฮงแมนกำลังจะมาบอกว่าอย่าตัดสินใจทุ่มใจไปเต็มร้อยให้คิด ตระหนึกตรึกตรองดีๆนะคะก็คือให้ให้ชอบได้คุยได้แต่ต้องชอบด้วยเหตุและผล นะคะต้องดูดีๆว่าคนไหนเนี่ยเข้ามาเอ๊ะมันแหม่งๆอ่ะให้เชื่อเซนส์ของตัวเองมีไพ่เดอะมูนเข้ามานะให้เชื่อเซนส์ตัวเองถ้าคนไหนแหม่งๆให้เชื่อเซนส์ของตัวเองเลยค่ะมังกรจ๋านะคะก็เป็นอย่างนั้นแหละนะอืมเป็นสภาวะแบบนี้คนโสดนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะต้องบอกเลย ต้องระวังนะถึงบอกว่าปีนี้ชาวลัคนามังกรราศีมังกรไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะมาโฟกัสในเรื่องของความรักเป็นหลัก ให้โฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินการหาเงินเป็นที่ตั้งนะมังกรนาราเตือนแล้วนะอืม อันนี้คือดูตามพื้นดวงรายปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการทำมาหากินตรงนั้นจะเด่นเมื่อมีเงินนะคะฐานะทางการเงินดีความรักดีๆมันจะเข้ามาแน่นอนอืมนะอดทนไว้นะคะทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ที่มีประเด็นคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นอะไรเนี่ยนะเป็นจังหวะเวลาที่ดีอยู่แล้วแหละนะคะเออเป็นจังหวะเวลาที่อ่า นาราสลับไพ่กันละอ่ะอืม เป็นจังหวะเวลาที่ความรักความสัมพันธ์น่ะนะเติบโตต่อยอดกันไปได้ดีนะอืมเป็นจังหวะเวลาที่วางแผนอนาคตร่วมกันมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วบางคนเนี่ยวางแผนมั่นหมายแต่งงานกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยนะอืมสำหรับบางคู่นะคะบางคนนะคะอาจวางแผนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีข่าวดีในปีนี้ก็ได้นะเออสำหรับลัคนามังกรราศีมังกรคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนาะความรักเติบคือเอาง่ายๆลัคนามังกรราศีมังกรอ่ะคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรคือปีที่แล้วมันมีประเด็นมาแล้วไงแล้วทีเนี้ยมันก็เคลียร์กันได้แล้วแล้วก็บางคนถึงขั้นแบบตกลงมั่นหมายแต่งงานกันเลยแล้วมีโอกาสมากๆที่ปีนี้จะมีข่าวดีหรือมีข่าวดีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะสำหรับบางคนเนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะของไพ่นะเดี๋ยวนาราจะขอไพ่บทสรุปให้สำหรับสามสถานะนะคะโดยเริ่มที่คนโสดนะคะคนมีคู่ที่มีประเด็นแล้วก็คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นนะจ๊ะ คนโสดนะคะ คุณได้ไพ่นะ King of Coins นะคะก็คือในเรื่องของฐานะทางการเงินไปโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่านะคะอืม เขาบอกว่ามีเงินเนี่ยมันก็จะปลอดภัยนะ security เห็นไหม คนมีคู่ที่มีประเด็น คุณได้ไพ่ The Magician จริงๆแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันไม่อยู่ที่ใครมันอยู่ที่คุณคุณมี power อยู่ในมือคุณจะเสกให้ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนมันอยู่ที่ตัวคุณบางคนอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดไม่เจนแต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่เลือกที่จะไม่ถอยออกมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะเห็นไหมมี action มี skill นะคะ uh, trigger and power นะคะมีโอกาสนะคะที่ คุณนะคะ ถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาแบบไม่คาดฝันได้ไหมได้ อืม หรือคุณจะเจอเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาใหม่แบบไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ สำหรับคู่ที่มีประเด็นนะคะ เอาไพ่มาปนกัน ในนี้ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็น มีไพ่หกไม้เท้าเออความสุขความสมหวังมาแล้วนะคะ อดทนมาตั้งนานเนี่ย มีบางคนมีข่าวดีอยู่นะเนี่ย การได้รับข่าวดี การได้รับชัยชนะนะคะ ความรักความสมหวังสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ คนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรเนาะอืม อย่างนี้ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้สำหรับทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตให้ใหม่แบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ